เผยแล้วสาเหตุพระธาตุเสด็จเกาะรอบองค์หลวงปู่ดู่เป็นสีชมพู วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม มีรายงานว่าโลกโซเชียลกำลังฮือฮา กรณี เฟซบุ๊ก เพจหนึ่ง แชร์ภาพของรูปหล่อหลวงปู่ดู่ ณ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมข้อความว่าเป็นบุญตาที่ได้ชื่นชมบารมีพระโพธิสัตว์ใหญ่ พระธาตุเสด็จองค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย ณ พระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ชั้นพระนอน วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นบุญอย่างยิ่งที่หลวงพ่อพระคุณปารมี เมตตาให้ถ่ายภาพของหลวงปู่ค่ะ ต่อมามีรายงานว่าไวยาวัจกรวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เปิดเผยเกี่ยวกับรูปหล่อหลวงปู่ดู่องค์ดังกล่าวว่า เมื่อหลายปีก่อน มีญาติโยมนำถวายให้แก่พระอาจารย์ปารมี เจ้าอาวาสวัด และเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา ได้เกิดพระธาตุสีชมพูเสด็จมาประทับ โดยส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเกิดจากพระอาจารย์ปารมี เป็นพระที่เคร่งการปฏิบัติและสวดมนต์ภาวนา และยังเชื่ออีกว่าหากสาธุชนหมั่นสวดมนต์ถือศีลภาวนา พระธาตุก็อาจจะเสด็จมาประทับในวัตถุที่เป็นมงคลที่ผู้นั้นครอบครองอยู่ได้